ถ้าพูดถึงเรื่อง Hunter x Hunter เนี่ยครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้การต่อสู้มันพิเศษคือมันพลิกแพลงได้ไม่ใช่แค่ว่ามีพลังมากกว่าแล้วจะชนะเสมอไป ยกเว้นไอ้พวกนี้นะ หรืออีกกรณีที่ผมอยากพูดถึงเลยคือส่วนมากมันแทบไม่มีเลยที่จะโม้พลังเป็นรายงานหน้าชั้นเรียนเล่าให้ศัตรูฟังรัวๆก่อนเริ่มการต่อสู้แต่มันก็มีตัวละครบางจำพวกที่โผล่ไปซ่าไม่ก็ติดประมาทจนหัวขาดไม่รู้ตัวอย่างเหตุการณ์แรกเลยที่ผมจะพูดถึงกับถ้ามีใจก็ให้หน่อยจากตอนที่11โดยเหตุการณ์นี้มันอยู่ในช่วงสอบฮันเตอร์กับด่านที่พวกตัวหลักต้องเข้าต่อสู้กับพวกนักโทษซึ่งคิโรที่เป็นคิวสุดท้ายก็ต้องเตรียมปะทะกับชายร่างใหญ่พลังแรงบีบเหนือมนุษย์ชื่อโจเนสซึ่งเขาก็เป็นฆาตกรต่อเนื่องนักแยกส่วนที่ฆ่าไม่เลือกหน้านอกจากนี้การฆ่าทุกครั้งของพี่แกยังเป็นมือเปล่าอีกด้วยทำให้เลโอริโอเตือนคิรัวว่าอย่าไปสู้เลยเพราะหมอนี่มันอันตรายเกินแต่คิรัวก็ไม่ได้สนใจคำเตือนพร้อมเตรียมเผชิญหน้าจากนั้นโจเนสพี่แกก็เริ่มพูดถึงเรื่องการฆ่าบาบาบาสรุปง่ายๆอารมณ์เหมือนเห็นเด็กแล้วข่มให้กลัวครับส่วนกฎของการประลองครั้งนี้ง่ายๆคือใครตายถือว่าแพ้พอตกลงกันเรียบร้อยขณะที่พี่แกกำลังจะโม้ต่อเนี่ยครับอยู่ๆคิโรก็ใช้วิชานักฆ่าควักหัวใจออกมาแถมเอาไปวางคืนให้อีกเป็นการปิดตำนานฆาตกรต่อเนื่องสุดโหดไปแบบงงๆสรุปคือที่โม้มาแทบไม่ได้ใช้อะไรหรือไม่ได้แสดงอะไรให้ดูเลยอย่างว่าแหละครับนักฆ่าสมัครเล่นกับนักฆ่ามืออาชีพฝีมือมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วประเด็นอีกอย่างคือถ้าไปในเวอร์ชันมังงะหรือในปี 1999 เนี่ยครับฉากนี้คิโรจะทำการยิ้มพร้อมบีบหัวใจโชว์ต่อหน้าไปเลย ส่วนตัวผมตอนที่ดูครั้งแรกก็คิดว่าอาจจะได้เห็นการต่อสู้กันดุเดือดถึงใจมีแอบคิดว่ายังคิรัวคงชนะแต่คาดไม่ถึงจริงๆเรื่องที่จัดการได้ภายในไม่กี่วิด้านเฮียโจเนสคือมันดูลึกลับมาตั้งแต่ตอนก่อนหน้าแล้วเหมือนมีของเหมือนเก่งซึ่งมองจากประวัติกับฉากที่เฮียแกงัดหน้านักโทษที่มาห้าวๆมันดูโหดจริงนะแต่พี่แกดันไปเจอคู่ต่อสู้ผิดคนทำไมต้องลงเอยแบบนี้ถ้าเกิดไปเจอกรหรือคูราปิก้าการต่อสู้อาจจะดูเดือดกว่านี้ พี่มีรูถึงได้รู้ว่ายูจะแพ้ตอนที่ 96 เรื่องราวของเหตุการณ์นี้มันเกิดจากพวกคิเมล่าแอนท์ที่มาทำรังกันในนครดาวตกส่งผลให้พวกเงามายาต้องกลับมาช่วยบ้านเกิดซึ่งแต่ละคนก็จะได้ไปเจอกับมดแต่ละตัวซึ่งสิ่งที่ผมโฟกัสจริงๆกับตอนนี้คือโบโนเรนอฟที่ได้ไปเจอไอ้มดถือปืนโดยผมขออธิบายเพิ่มหน่อยว่าไอ้มดตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเพียงตัวประกอบเดินดินเฉยๆแถมไม่มีชื่อด้วยซ้ำแต่สาเหตุที่ทำให้คนจดจำมันได้ก็มาจากตอนที่ 80 นี่แหละครับที่ไอเนี่ยมาจัดการพอนสุผู้หญิงที่เราได้เห็นว่าไปติดถ้ำกับพวกงูพิษในช่วงภาคสอบฮันเตอร์และนอกจากการฆ่าน้องแกมันยังซ้ำศพยิงจนหมดแม็กแล้วมาบอกต่อว่าการล่ามันสนุกจริงๆเว้ยต่อมามดถือปืนตัวนี้มันก็ได้ติดตามซาซันมายังนครดาวตกซึ่งในตอนแรกมันก็พยายามโจมตีโบโนเรนอฟแต่ไม่โดนก่อนที่เขาจะโจมตีกลับด้วยท่าประจำตัว ไม่ดูเหมือนว่าตัวนี้มันจะไม่เป็นอะไรแถมพูดเยาะเย้ยถ่มถุยสารพัดแต่พอหลังเริ่มสู้ไปสักพักทำให้มดถือปืนตัวนี้ก็รู้ถึงความห่างชั้นของระดับจนเกิดสติแตกและเตรียมหนีแต่หนีก็หนีเถอะเพราะสุดท้ายมันก็หนีไม่พ้นรัศมีพลังของโบโนเลนอฟและโดนบทขยี้ตายไปแบบเละเทะยังไม่พอพี่แกยังเดินมาดูศพแล้วพูดว่าเป็นการตายที่เหมาะสมกับแมลงดีใช่ไหมล่ะโอ้โหพี่แกพูดแบบนี้เหมือนรู้ใจชาวฮันเตอร์ที่อยากให้ไอ้มดนี่ตายกลายเป็นว่าเพราะฉากนี้ฉากเดียวหลายๆคนก็ชื่นชอบพี่แกกันใหญ่แถมยกให้เป็นฮีโร่อีกต่างหากซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่โคตรสะใจกับการตายของไอ้มดถือปืนเอาจริงผมไม่คาดหวังว่าไอ้มดตัวนี้มันจะชนะได้ด้วยซ้ำตอนผมดูผมแค่อยากรู้อย่างเดียวว่าสรุปมันจะตายยังไง กะจะห้าวแต่ได้กินข้าวหน้าดินจากตอนที่117สำหรับเหตุการณ์นี้มันจะเกิดมาจากจีโต้ได้บังเอิญไปเจอกับปู่เฟโน่เข้าเลยคะยั้นคะยออยากขอสู้ด้วยส่วนสาเหตุมันก็เพราะก่อนหน้านี้พี่แกได้ไปอัพและได้พลังใหม่มาที่สามารถสร้างอาณาเขตและให้เงื่อนไขศัตรูว่าต้องได้จับเขาให้ได้ภายใน8ชั่วโมงถึงจะออกไปได้แต่ตอนนั้นคนที่เขาเจอด้วยดันเป็นโมราอุที่ใจเย็นกับเหลี่ยมกว่าเขาเลยจับจีโต้ด้วยเน้นไว้ได้แต่ในช่วงนั้นจีโต้ก็พัฒนาพลังใหม่มาใช้เมื่อเข้าไปโจมตีโมราอุสุดท้ายร่างนั่นมันดันเป็นแค่ควันที่สร้างขึ้นส่วนตัวจริงก็แอบมาด้านหลังพร้อมแต่ตัวเขาจะออกมาข้างนอกได้และพอออกมาจีโต้เลยบิดทันทีรีบวิ่งหนีเพื่อกลับอัพ skill ใหม่เพิ่มเมื่ออัพเสร็จทำให้อยากกลับมาแก้มือกับโมราอุแต่ระหว่างที่หาตัวอยู่เดินไปเจอปู่เฟโน่ซะงั้นเลยเข้ามาหาเรื่องแม้ปู่จะไม่อยากสู้แต่มันก็ตามตือไม่เลิกสักทีปู่เลยเลือกเตือนด้วยความหวังดีว่าให้ระวังข้างหลังซึ่งจีโต้ก็ดันคิดว่าปู่แกแค่เหลี่ยมเหมือนที่โมราอุทำแต่หารู้ไหมว่าปู่แกพูดจริงจนทำให้โดนซิลเวอร์ลากหมัดเข้าหัวไปแบบคมๆจมดินไปทั้งอย่างนั้นจริงๆจีโต้มันออกแนวไม่ประมาทจนประมาทมากกว่านะผมว่าเพราะระวังตัวปู่เฟโน่มากเกินไปจนไม่ได้ระวังสิ่งรอบข้างเนื่องจากเพิ่งมีประสบการณ์มาร้อนๆที่โดนโมราอุเกียนแต่ถึงมันจะรู้ตัวว่าซิลเวอร์กำลังลงมายังไงด้วยสภาพนี้คงหลบไม่พ้นอยู่ดีหรืออาจจะพ้นแบบเฉียดตายก็ได้เสียดายไม่เห็นความสามารถที่โม้ว่าอัพมาใหม่ผมอยากเห็นเลยว่าพี่แกเลือกจะเอาอะไรมาโชว์อีก มาอย่างขิงกลิ้งอย่างดินจากตอนที่ 44 ในเหตุการณ์นี้มันจะอยู่ในภาคยอร์กชินซิตี้นะครับช่วงที่แก๊งแมงมุมโดนแก๊งมาเฟียตามไล่ล่าและอูโบกินก็ขอฉายเดี่ยวจัดการทุกคนไปแบบชิวๆซึ่งอีกด้านหนึ่งของพวกคูราปิก้าอยู่ๆมันก็มีใครไม่รู้โผล่มาแล้วบอกว่าตัวเองคือหนอนจากเงาสมิงและถามไถ่พวกเขาเกี่ยวข้อมูลของพวกเขาเมื่อได้คำตอบพี่แกก็บอกว่าดูเหมือนจะใช้เน้นได้ด้วยแต่ก็แนะนำให้พวกเขาใช้ดีกว่าเพราะสมาชิกแก๊งเพิ่มเติมอีก3คนคือหมาบ้าปิงเม่นแถมหนึ่งในนั้นมันยังบอกอีกงานแบบนี้ต้องให้มืออาชีพทำนะพอมาถึงสนามหนอนก็ใช้หลักการเปิดก่อนได้เปรียบทันทีที่ไหนได้ดันได้ปูดเพราะโดนสวนกลับแต่มันก็ยังไม่ยอมเสียท่าพยายามดึงอูโบกินลงดินไปด้วยเพื่อให้เพื่อนๆมาเคลียร์ต่อทำให้อูโบเปิดใช้ท่า Big Bang Impact จนหนอนก็เหลือแค่แขนซึ่งคนอื่นที่เห็นท่าไม่ดีเลยรีบบุกโจมตีพร้อมกัน โดยให้เม่นแทงรับ damage เนื่องจากเขาสามารถควบคุมขนตามตัวให้หมัดอุโบต่อยไม่เข้าได้ส่วนหมาบ้ากับปิงเลือก combo เข้าคู่กันเปิดแผลและทำให้เป็นอัมพาตชั่วคราวด้วยเขี้ยวที่อาบยาระงับประสาทจากนั้นเป็นหน้าที่ปิงที่ใส่พวกปิงตัวเล็กๆเข้าไปทางปากแผล ขณะที่กำลังโม้พอคิดว่าลุกคาดอุโบกินได้แล้วอุโบเขาก็กัดที่หน้าไปหนึ่งทีและถุยกระโหลกใส่หน้าหมาบ้าจนตายทั้งคู่และคนที่มีชะตากรรมการตายที่แย่ที่สุดคงเป็นเม่นเพราะเนื่องจากต่อยไม่ได้อุโบเลยใช้เสียงตะโกนจนแก้วหูแตกตายเป็นอันปิดตำนานสี่สมิง โอ้โหผมจะรั่วเลยมาอย่างเฟี้ยวแต่ดันเลี้ยวลงหลุมกันง่ายๆซึ่งโบคนเดียวอย่างขนาดนี้แน่นอนพวกเงาสมิงคนอื่นๆก็โดนเงามายาเก็บไปแบบชิวๆเหมือนกัน อันนี้แม่งมาครบสูตรเลยทั้งติดประมาททั้งประเมินศัตรูต่ำทั้งโม้พลังคือจัดเต็มระบบเพื่อจบที่นอนหลุม ตอนผมดูครั้งแรกในหัวคือจินตนาการไว้ละเงามายาจับคู่สู้เงาสมิงแบบ1 ต่อ 1อะไรประมาณนี้พอเห็นอุโบตบเรียงตัวอย่างกับตบยุงที่มาดูดเลือดผมไม่คิดเลยว่าพวกมันจะอ่อนขนาดนี้จริงๆถ้าพูดแบบไม่อคติและมองเข้าข้างพวกเขาหน่อยยังไงรวมๆพวกเงาสมิงถือว่าเป็นนักสู้มีฝีมือระดับหนึ่งไม่ได้อ่อนขนาดนั้นผมว่าถ้าสู้กับพวกฮันเตอร์หน้าใหม่หรือตัวละครบอดี้การ์ดคงชนะแบบง่ายๆเลยด้วยซ้ำแต่คู่ต่อสู้ที่พวกเขาเจอคือดันไปเจอตัว top tier ของเรื่องแบบเงามายานี่สิก็เลยเละทั้งทีม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเหตุการณ์ติดประมาทที่ผมยกมาหลายๆเหตุการณ์ที่ผมยกมามันก็ติดประมาทจริงๆนะที่ส่วนมากประเมินศัตรูต่ำเกินไปจนไม่ได้ระวังตัวหรือระวังตัวน้อยลงซึ่งบางตัวอาจจะรู้และพอมีชั้นเชิงไม่ประมาทขนาดนั้นแต่ก็ยังฝืนไปห้าวอย่างจีโต้กับพวกเงาสมิงที่ไปมั่นใจเกินเหตุแต่ถ้าใครนึกเหตุการณ์ไหนออกหรือมีอะไรอยากเสริมเพิ่มก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ